เดี๋ยวนะ วางได้เปล่า
เดี๋ยวดูว่ามันอยู่ไหม
มันจะไม่อยู่นะ
อ่ะลองปล่อยดู
ให้คอมันอยู่กลาง
ลน
เห็นไหม
จะลงไหมเนี่ย
ให้อยู่กลางเออนั่นแหละ
เอานะ
อย่าให้มันติดปิ๊บถ้าติดปิ๊บมันจะไหม้ ล้างอะไรแม่ เขาล้างกันจนอ่ะพอละ
ล้างแล้วปี๊บล้างแล้ว
กลางละ
เอานะ
แต่ตอนเนี้ย พุงพี่เก่ง
เออ โอ้ยเฮียติดเลยวะแม่งไก่สูงอีก เฮียเฮ้ย
เราเอาไก่ลงไปอีกไหมคะ
มันต้องการลงไปอีกอย่างนั้นนะ
เดี๋ยว เออ ดันตาดันดัน
โอเค
ขุดขวดเอาพ่อเดี๋ยว
ขวดลงเอาเสียม
เอเอาหัวมันไปข้างหน้าหน่อยเอ เอาหัวมันอัพเออนั่นแหละ มันจะติดตรงหัวมันแหละ ติดอีกว่ะ
เอาเหรอ
ติดเยอะด้วย
เอาขดลง
ต้องขุดขวด
ต้องขุดขวดอย่างพ่อพูดอะ
ไปข้างล่าง
เออมันไอ้นี่แล้วไก่มันสุก
แล้วเอาดินมาขุดขวด
ยกออกมึงยกดีๆ
นั่นแหละพ่อเอาให้
ตัวเนี้ยสงสัยอร่อย เพราะว่าเหนื่อย
หลายคนด้วย
มาเจอแน่
ไอ้พ่อเดี๋ยวกัน เอาอีกพ่อลึกๆ ลึกเลยเพราะว่ามันติดหลายเลย เดี๋ยวไก่อันนั้นหลายมันจะใหม่